มอนไดที่สองนะครับสำหรับ เอ็น สี่ นะครับยังเป็นคันจิอยู่ อันที่แล้วให้คันจิมาหาคำอ่าน คราวนี้ให้คำอ่านมาหาคันจิ 明るい部屋が欲しいですอยากได้อะไรนะครับ ใช้ตัวช่วยกะใส่คำนามเข้าไป แล้วมันขยายเฮยะอยู่นะครับเฮยะห้องนะ อยากได้ห้องอาคาลุยอ่ะสว่างสว่างกระจ่างสดใสหน่อยอ่ะคืออะไรครับ ดวงอาทิตย์บวกดวงจันทร์ให้แสงสว่างเติมลุยอาคาลุยเติมลุย ไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็มืดไปนะครับ คือไรดวงอาทิตย์ยืน ดวงอาทิตย์อ่าเป็นสมการแบบนี้นะครับ ตัดดวงอาทิตย์ออกนะครับ เหลือยืนอยู่คนเดียวในห้องมืดไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ คือไรอาคารุยตัวนี้คืออะไร ดวงอาทิตย์ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือคนโมโนใช่ไหมหรือฉะ อิชะหมอผู้ปราดเปรื่อง เค็งคิวฉะวาคาโมโนะหนุ่มสาวนะครับ คนไปอยู่ใต้ดวงอาทิตย์มันก็ร้อนนะครับ อัดซุยนะครับ ตัวนี้หนาวครับ หนาวในฤดูอะไร ฟูยุใช่ไหมนี่นะครับ อันนี้คือการกางขาก้มต่ำแล้วมีลมพัดมาอุ้ยหนาวนะ ฟูยุ เอาไปลิงก์กัน นี่มีแบบลมพัดมานะครับ ผ่านหน้าต่างของเรานะครับ ก็ซามุยนะ ซามุยนะครับ ตอบอะไรนะ ตอบนี้บังครับ ต่อไปอันนี้ว่าคุรุมะโนะอุนเต็นกะเดคิมัสคุณพี่ชายนะถึงฉันขับรถได้นะครับ เสร็จสามารถนะครับกะเดคิมัสอ่าข้างหน้าเป็นคำนามเนาะ อุนเต็นคำไหนอะอุนเต็นนะครับ ตัวแรกก็คือนะมีหลายตัวนะครับ อันนี้ฮาโคบุเอาไปก่อนตัวนี้ฮาโคบุขนนะครับฮาโคบุก็คือมีรถเนาะมีรถนะครับ แล้วก็ปิดประทุนครับ แล้วก็ไปตามทางนะครับฮาโคบุก็คือขนขนของอ่ะนะครับออนนี้อ่านว่าอุนอ่าแปลว่าวงล้อแห่งโชคชะตาก็ได้นะครับ อุนกะอี้อ่าโชคดีนะครับ อุนเต็นทีนี้เต็นละ ก็มีส่วนประกอบของรถอีกนะครับ มีรถนะครับ แล้วก็มีเมฆบวกเมฆตัวนี้ให้จำไปแล้วนะครับ เป็นเมฆเนาะก็คือใช้รถเป็นเมฆแล้วหมุนหมุนไปนะครับ ตัวนี้นะครับ แปลว่ากลิ้งโคโรบุฮาโคบุโคโรบุอ่ะจำให้มันหมดนะครับ โคโรบุตัวนี้กลิ้งนะครับ ขนตัวเองกลิ้งไปนะครับ อุนเต็นนี่ขับรถไง เพราะฉะนั้นตอบซ้ำบังนะครับ อุนแล้วก็เต็นเออ ตัวขวาคืออะไรตัวนี้ ตัวโด อุนโด อันนี้ขยับนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายมีอะไรบ้าง มีรถอีกแล้ว ติดล้อแม็กเข้าไปแอบอันนี้ไม่ได้ตามลำดับการเขียนนะฮะ ติดล้อแม็กเข้าไปเป็นไง โอโมยนะครับ หนักนะครับ บวกพลัง ชิคระออกแรงอย่างหนักนะครับ ชิคระตัวนี้ก็คือให้มันขยับนะครับ อุโกคุขยับ นี่ เพราะฉะนั้นรวมกันเป็นอะไรครับ อุน อุนโด นี่ ออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายเห็นไหม เวลาพิมพ์ออกมานะครับ แล้วตัวที่เขาเอามาหลอกล่ะ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ รถแล้วก็มีทางนะครับ ก็คือฉันจะพาเธอไปนะครับ ซึเรมัส อ่า ซึเรเตอิกิมัส เดี๋ยวจะพาไปนะ ซึเรมัส อ่า ออนยามิอ่านว่าเลน อย่างเช่น เลนคิว อ่า วันหยุดยาวนะครับ ติดต่อกันแบบนี้นะ อ่า ก็จะพาไปไหนดีล่ะ นะ เต็น อันนี้ก็ตัวเดียวกับไคเต็นนะครับ ไคเต็นหมุนไปรอบๆนะครับ ไคเต็นซูชิบ้านเรารู้จักดีนะครับ ไคเต็น นี่หมุนไปแบบนี้ หมุนไปแบบนี้ แน่ ไคเต็นนะ ไปลิงก์กับคำอื่นด้วยนะครับ เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ต่อไปข้อสิบนะครับ ชอตโตอาจิกะเฮนเดส เฮ้ย รสชาติมันแปลกๆนะ พวกบอกประสาทสัมผัสนะครับ ใช้กะสึรุมีรสชาตินะครับ มีเสียงนะครับ มีกลิ่นนะครับ มีเสียงคนพูดนะครับ โคเอ อันนี้เป็น voice นะครับ เป็นเสียงคน เสียงสัตว์ เหมือนปากที่เปล่งออกมาเนี่ย เป็นปากนะครับ เป็นผู้ชายขับร้องนะฮะ ตัวนี้ อันนี้มันแลบลิ้นออกมานะครับ อันนี้อะไร อิโลนะครับ อิโล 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 หลายสีหลากหลายใช่ไหม แล้วก็อันนี้นะครับ ไปยืน ไปยืนร้องเพลง อยู่บนดวงอาทิตย์เหรอ ความจริงอันนี้เป็นดวงอาทิตย์ก็ได้นะครับ ความจริงมันจะไม่เต็มแบบนี้ก็ได้นะครับ มันจะเป็นเหมือนปากแหละ เกี่ยวข้องกับปากครับ การเปล่งเสียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอโตะนะ ไปยืนร้องเพลงนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นซาวนะครับ ซาวก็เป็นเสียงเคาะโต๊ะ เสียงเปิดประตูแบบนี้ voice ก็จะเป็นเสียงคนเสียงสัตว์เนาะ พวกประสาทสัมผัสกะสึรุ โอโตกะสึรุนะครับ โคเอกะสึรุนะครับ แล้วก็อาจิใช่ไหม ปากนะครับ แล้วก็ตอนปลายนะครับ แต่ว่าพอเอามาติดกันเนี่ยเส้นมันจะสั้นไปนิดนึงนะครับ ตอนปลายของปากนะครับ ตอนปลายของลิ้นเอารับอะไร รสชาตินะครับ อาจินะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือนิโอยนะครับ มีกลิ่นนะ นิโอยกะสึรุ นิโอยกะเฮน กลิ่นแปลกๆนะครับ คือมันมีอันนี้ตอนปลายเนาะ มัตสึนะครับ ชูมัตสึปลายสัปดาห์ เนนมัตสึปลายปี แต่ว่าถ้าสั้นกว่าเนี่ยมันจะเป็นมาดะ เออแบบสั้นอะยังอะยังอะนะครับ มาดะยังอะ จำแค่นี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ข้อ สิบเอ็ด นะครับ คอนซาโตวะโยจินิ โยจิเวลาก็ต้องได้ใช่ไหม โซเดสนะให้รูปเต็มๆมาก็คือได้ยินมาว่านะครับคอนเสิร์ตจะจบสี่โมงอ่ะจบนะครับ เพราะว่าให้วารุมาแล้วก็หาคำอ่านที่เหมาะกับคันจิตัวนี้ก็คือจบเนาะโอวารุ จบ ถ้าตัวแรกมันคืออะไรฮาจิมารุ ฮาจิมารุ ฮาจิเมมัสอ่าต้องเป็นฮา จิเมมัสนะครับฮาจิเมรุมาคู่กันเนาะเริ่มนะครับผู้หญิง ผู้หญิงนะครับบวกกับโต๊ะตัวนี้คือโต๊ะนะ ตัวไทยใช่ไหมไทฟูลงมาเป็นโต๊ะเลยนะครับหรือนับเป็นเครื่องเป็นคันนะก็เป็นไดนะครับอ่าปิงปองไดโต๊ะปิงปองนะครับผู้หญิงขึ้นโต๊ะก่อน lady first on the floor นะครับ แล้วก็มีได้นะครับตัวนี้อ่ามีฤดูอะไรอีกละฤดูหนาวนะฤดูหนาวมันจบตรงไหนล่ะจบตรงได้ตรงนั้นแหละนะครับเออ แล้วก็ตัวที่สามนะครับเกี่ยวข้องกับนะครับคาคาวารุเนาะคาคาวารุ คาคาวารุนี่ ก็คือถ้าเป็นคำศัพท์ก็จะเป็นคังเคนะครับอ่าเกี่ยวข้องนะครับคันไซแบบนี้นะครับเกี่ยวข้องกับทางทิศตะวันตกแบบนี้เนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ชิเมรุปิดนะครับกับ ชิมารุนะครับมาคู่กันนะครับตัวปิดนะครับปิดลิฟต์ปรากฏให้ถูกนะครับก็ตรงกันข้ามกับเปิดเนาะอาเครุนะครับก็จะเปลี่ยนข้างในเป็น เสาแดงๆแบบนี้นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับโซโนอิเคนนิเดสอ่า อะไรต่อความคิดเห็นนี้ไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยฮันไตนั่นเองนะครับแต่ให้ตัวอะไรมาก่อนเลยตัวหั่งหั่งหั่นครึ่งอ่าคุจิหั่งหั่นครึ่งก็ตัดข้อนี้ทิ้งนะครับอันนี้ครึ่งแบบนาคาบะใช่ไหมเก้าโมงครึ่งแบบนั้นนะครับแล้วก็ตัวไทยก็ตัดทิ้งอีกนี่ตัดทิ้งนี่ตัดทิ้งนี่ตัดทิ้งเหลือข้อเดียวตอบหนึ่งครับ ถูกไหมข้อนี้ตัวไทยเนี่ยก็คือตัวคาราดะนะครับ มีคน บวกอะไรต้นต่อต้นกำเนิดตัวตนของคนนะครับเท่ากับ คาราดะใช่ไหมร่างกายนะครับออนยามิอ่านว่าไทยนะครับก็คืออย่างเช่นไทยอิคุคังไทยอิคุเกี่ยวข้องกับวิชาพละนะครับไทยอิคุคังโลงพละนะครับทีนี้ตัวตรงกันข้ามก็จะเป็นตรงนี้อ่ามองมุมกลับใช้มือกลับมันนี่มืออันนี้คือมือ กลับมันฮันไตนะครับไตก็ต่อแก่กับนี่เพราะฉะนั้นไม่เห็นด้วยนะครับต่อความคิดเห็นนี้ครับ